แม่น คือว่าฉาบเนาะ
ถอดฝากออกมาครับ อันนี้เป็นเครื่อง Black Bull ครับ Black Bull ตัวสีเขียวเทานะครับผมเขียวเทาเนาะ อันนี้เป็นเครื่องของคุณนพรัตน์นะครับ คุณนพรัตน์หนองคายเพื่อนว่าเจ้าเฮ็ดคลิปให้ผมนำไปเด้อพะนะว่าปรับจูนเครื่องให้เบิ่งให้ผมนำแน่ครับนะ
Uh-oh.
ที่จริงผมก็เฮ็ดหลายหลายครับคลิปประเภทนี้เนาะ แต่ย่านท่านผู้ชมเบื่อดอกแต่ว่าก็ จะได้ลูกค้าขอมาก็ต้องจัดไปเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งของแถมหน่อยครับว่ามีอย่างแน่ครับ ครับของแถมครับก็จะมีชุดปลาแกซ่อมนะครับ มีบล็อกมีไขควงนะครับ ตัวเดือยปากฉลามนะครับ มีโซ่ตัดขนาดเล็ก มีบาร์ครับบาร์11.5 นิ้ว ครับบาร์ของ Black Bull เนาะมีหนังสือ คู่มือนะครับ มีปลอก safety แล้วมีแกลลอนผสมน้ำมันครับ อันนี้ผม mark ระดับน้ำมันให้พร้อมครับ ผมมันแนะนำไปใส่เป็น20ต่อ1นะครับ อัตราส่วนที่ว่าเข้มข้นจังหน่อยเนาะ นะครับก่อนที่มีประมาณนี้ครับมื้อนี้ก็ส่ง3ที่ตัวครับพี่น้องมีสีเขียว2ตัวครับของเจ้าแหละแต่มีสีดำอีก2ตัวครับ อ่ะว่าแล้วเดี๋ยวผมสีปรับจูนให้เนาะจะ test คลิปสั้นๆเนาะครับเนาะคุณนพรัตน์เนาะ ครับเดี๋ยวผมสีปรับจูนเข้าบู basic พื้นฐานทั่วไปนะครับเนาะ ผมก็เคยเฮ็ดคลิปเว้าดูดูปรับคาบูนี่ก็ได้
Oh my god.
บ่ดูไรได้ย่านเขาเบื่อเนาะ หมุนขวาสุดครับหมุนออกครับ แฟบหนึ่งรอบ หนึ่งรอบกว่าๆเกือบครึ่งครับ ตัว L ก็ หมุนขวาสุดก่อนเนาะ หมุนออกด้านซ้ายที่แฟบหนึ่ง รอบครึ่งกว่าๆครับ ประมาณนี้ ส่วนตัวด้านบนตัวนี้ก็สิเป็นตัวปรับคันเร่งครับผมก็สิหมุนขวาประมาณจักหน่อยหนึงเนาะ เพราะเครื่องตีแล้วเขาก็หมุนกลับขึ้นนะครับอ่ะ มาที่นี่ก็ เติมน้ำมันเนาะครับ น้ำมันเชฟมา เติมมาเลย ครับ เพิ่นว่าคุณนงรัตน์เพิ่นว่าเฮ็ดคลิปให้ข่อยแหน่เพิ่นว่า <laughs> ได้จัดไป อันนี้บ่แม่นสีเขียวเด้อพี่น้องน้ำมัน95เด้อครับ95สีแดงครับผมผสมสองที่ของนิวเวทมันเลยกลายเป็นสีเข้มๆนะครับ ที่เว้าประจำเลยครับเพราะว่าผมบ่อยากให้ใส่สีเขียวอะก็เลยต้องเว้าทุกคลิปอ่ะ ครับ มาที่นี่ก็ นะครับ สวิตช์เดี๋ยวสิเว้าละเอียดจักหน่อยมือใหม่นี่บางคน โทรมาว่าผมสตาร์ทจะได้ก็บ่ติด ก็เลยผมว่าให้ ถ่ายกล้องส่งมาให้เบิ่งแหน่วิดีโอคอล เบิ่งหยังสวิตช์อยู่ด้านล่างสิเพิ่นว่า ผมโอ้ยคันสวิตช์ลงด้านล่างนี่เจ้าสตาร์ทเป็นเดือนก็บ่ติดเด้อพี่น้อง <laughs> สตาร์ทจะรีดผัดบาก็บ่ติดเด้ นี่ครับผมสิบอกมือใหม่เด้อให้ดันขึ้นด้านบนสิครับนี่คือการเปิดนะครับนะเปิดนะครับ แล้วก็ให้ดึงโช้ค ครับ สตาร์ทครั้งแรกของมือนั่นนะครับบ่ว่าสีย่ำใดแล้วแต่ให้ดึงโช้คทุกครั้งนะครับเพราะเครื่องมันยังบ่ได้สตาร์ทใช้งานนะครับดึงโช้คมากสิเปิดสวิตช์ขึ้นด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็ดึงไปจนกว่าเสียงเครื่องดังคือยังสิติดอ่ะเฮาก็ยังกำคันเร่งเพื่อให้โช้คมันตีกลับนะครับมาเอาเลย 1 2 3 4 5นี่ครับถ้าล้างแบบนี้แสดงว่าเครื่องมันสิติดแล้วนะครับแต่ให้กำคันเร่งครับ เพื่อให้โช้คมันตีกลับ ปั๊บนี่บ่ มันนี่ก็สตาร์ทดึงอีกบ่เกิน2เที่ยก็ติดครับ โอ้เดี๋ยวก่อน ผมขันอันนี้ก่อน เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ไอ้ สตาร์ทขึ้นเอามันแล่นเข้าป่านะครับ ของใหม่ๆนี่ก็เป็นนี่พี่น้อง นี่ครับผมเคยมีประสบการณ์ <laughs> ต้องกันไว้ก่อนนิดหน่อย เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ยหากับบ่เห็นแม่งงวนไหนให้บ่เฒ่าหาซอย ตึงเครื่องมือน่ะ นี่ครับ ของใหม่ๆของที่มันก็บริษัทเขาเห็นมาบ่ดีก็มีเป็นบางเครื่องครับ อ่ะ เอาต่อ บัดทีนี้ผมก็สิ ใส่กรองอากาศนะครับแล้วก็ใส่ฝาครอบแล้วก็สตาร์ทอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วเบิ่งก่อนฟังเสียงก่อนถ้าเสียงบ่ได้ก็ต้องปรับจูนอีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้การปรับจูนคาบูนี่บ่แม่นว่าปรับรอบเดียวใส่ได้ตลอดชีวิตเด้พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเด้ เจ้าที่ต้องปรับเป็นเรื่อยๆเป็นระยะนะครับใส่งานไปเรื่อยๆเจ้าก็ต้องปรับสมมุติว่าเสียงมันเป็นเพี้ยนก็ต้องปรับไปเรื่อยนะครับ เจ้าไปใส่บาร์12ก็ปรับเจ้าเปลี่ยนเป็นบาร์16 15หรือว่า20ก็ต้องปรับทุกครั้งที่เปลี่ยนบาร์ใหม่นะที่ว่าฟัง อันนี้ผมก็สิใส่ก่อนมันนี่ก็สิปรับจูน บัดนี้สมมุติว่าคุณนพรัตน์เด้อถ้าเจ้าซื้อไปเจ้าไปใส่บาร์ตันใหม่ ถ้าเสียงมันเป็นวูบเจ้าก็ต้องปรับอีกนะครับ เดี๋ยววิธีปรับก็บ่ยากหรอกให้เบิ่งในคลิปที่ผมลงบน YouTube นะครับผมเฮ็ดคลิปไว้อยู่ นะ อันนี้อย่าหมุนแห้งเด้อเนี่ย บูเราคนว่าหมุนยังไงก็บ่แน่นังเที่ยจนหวาน มันก็หวานนะครับเพราะว่ามันเอาแค่ตึงๆมือนิดๆก็พอเลยครับนะอย่าไปหมุนแห้งเกินอ่ะโอเค ผมสิปรับให้เจ้าผมสิบ่ปรับบีบเกินครับ เพราะว่าผมย่านเจ้าสตาร์ทยากนะครับ ผมสิปรับ ให้มันกินน้ำมันจักน้อยหนึ่งครับคันเฮาปรับบีบหลายนี่มันแห้งก็จริงอยู่แต่ว่าเวลาสตาร์ทครั้งแรกมันสิสตาร์ทยากนะครับ แต่ว่าคันคนเป็นมวยคือว่าปรับจูนคาบูเป็นก็ให้ปรับบีบไว้ตลอดเวลาเลยก็ได้ครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วพอเจ้าใส่ไปสักพักก็ลองปรับจูนเพิ่มเอาเนาะคุณนพรัตน์ คุณนพรัตน์หนองคายครับโอ้เอิ้นซื้ออย่างเนาะซื้อเจ้าอยู่เนาะ
Oh my god.
<laughs> โอเคครับผมพร้อมจะส่งครับ